เครื่องหมายเนี่ยผมให้ท่านผู้ชมหลีกให้ไกลที่สุดนะแล้วก็ดูจากท้องฟ้านะครับ มาแล้ว โอ้โหโอ้ท่านผู้ชม Godzilla ลบหนึ่งนะผมพระเอกของซีรีส์ของเรานั่นเองนี่ นี่คำรามมาแล้วนะผมอี Godzilla มาแล้วไอ้เชี่ย reload มา มาดี นี่นี่นี่ควาดหางจระเข้นะ กระทืบเรียบร้อยลอยเลย <laughs> let's go นะครับกดไปเลยนี่ โอ้โหโอ้โหโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว น่าจะตายแล้วเฮ้ย เฮ้ย มันปล่อยเล่นปล่อยเล่นท่านผู้ชมปล่อยเล่น โคตรเท่เลยท่านผู้ชมโอ้ยเอาละครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชม เอาละครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะผมก็นี่ผมก็จะมารีวิว addon นะผมซึ่ง addon ที่ผมจะมารีวิวนั่นคือนี่นะผม addon Godzilla นะผมวันวันอะไรไม่รู้จำไม่ได้ครับผมภาคใหม่ที่กำลังจะมาใน Netflix นะครับผมมามาลองกันเลยนะครับผมไม่ช้านะครับมาเอาหมดเลยนะครับ พวกสป อันแรกนะครับผม อืมเอาพวก spawn อันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อันแรกนะผมนั่นก็คือนิวเคลียร์นะผมให้ท่านผู้ชมกดเสพไปนี่ครับเครื่องหมายนี่ครับผมให้ท่านผู้ชมหลีกให้ไกลที่สุดนะแล้วก็ดูจากท้องฟ้านะครับ มาแล้ว โอ้โห ท่านผู้ชม อือหือ เครื่อง โทรศัพท์ระเบิดกันเลยทีเดียวนะครับโอ้โหท่านผู้ชม Godzilla ตุยแล้วมั้งทำแบบนี้อ่ะต่อมานะผมอันนี้ก็คือระระเบิดถ่วงน้ำนะครับผมก็เอ้า เกิดได้ไงเนี่ยเออช่างมัน ถ่วงน้ำก็จะไปที่นะที่แม่น้ำนะผมแต่ว่าผมเกิดในที่นี้ก็เออก็ไม่เป็นไรก็ได้นะตั้งตั้งแบบนี้ให้ดูนะผมก็น่าจะถ้า Godzilla ไปโดนอยู่ในน้ำนะผมน่าจะระเบิดนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่ต่อมาผมนั่นคือนี่ผม Godzilla ลบหนึ่งนะผมหรือว่า Godzilla ตัวใหม่ล่าสุดที่กำลังจะออกใน Netflix นั่นเองนะครับผมมามาลองดูกันเอ้ยเอานี่ก่อนดีกว่า อันนี้คล้ายๆ Godzilla นะหรือว่า Godzilla ตัวเล็กไม่รู้หรือว่าเด็กไม่รู้นี่ ก็จะว่านี่ผมนี่ หรือว่าก่อนจะเป็น Godzilla ว่า วิวัฒนาการนะท่านผู้ชม ก็จะประมาณนี้นะครับนี่ มาแล้วผมตัวต่อมาก็คือ Godzilla ลบหนึ่งนะผมพระเอกของซีรีส์ของเรานั่นเองนี่ นี่คำรามมาแล้วนะผม อือหือก็จะว่านี้ผมสเกลนะผมนี่ โคตรเท่โคตรโหดโคตรอันตรายเลยนะครับนี่ นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูท่าโจมตีนะครับแล้วก็รีวิวรถถังหมดเลยนะ อันนี้ก็คือรถรถถังที่เราควบคุมได้นะผมนี่ เดี๋ยวดูกันนะครับควบคุมรถถังกันนะครับอี Godzilla มาแล้วไอ้เชี่ยนี่ กด นี่เลยครับยิงนะผมมุมกลางนะผมนี่ หรือว่ากำลัง reload นะผมกดค้างก็ได้ครับผมนี่ยิง Godzilla นะผม reload มา มาดี โอ้โห Godzilla ไม่ขนามือเลย เอ้ย มันกระทืบนะครับเมื่อกี้ นี่ไม่ดู มีท่ากระทืบด้วยนะท่านผู้ชม โคตรโหดเลยท่านผู้ชม ทิ้งรถถังไว้ก่อนแล้ว นี่นี่นี่ควาดหางจระเข้นะผมนี่ควาดหาง Godzilla นะ โอ้โห เป็นรอยเลยนะครับ ลาก่อนนะรถถัง เราเราจะคิดถึงนายตลอดไป อือต่อมานั่นคือเออเดี๋ยวเดี๋ยวดูท่า Godzilla ก่อนนะนี่ครับต่อมาผมก็จะรีวิวรถถังที่มีโอ้ เรียบร้อยนะครับ จะมารีวิวรถถังที่เอ่อเขาขับเองนะผมมีคนขับข้างในนะครับ มาดูกันเลยนะกันเลยนะผมนี่ ยิง ของกำลังพิเศษยิงเลย เออ ยิง ยิง กระทืบเรียบร้อยลอยเลย <laughs> ทำไมมันลอยแบบนี้วะเนี่ยตลกใช่ไหมเลย เออแต่ก็สมจริงดีนะ ผมว่า addon นี้ระหว่างนี้มารีวิวอันสุดท้ายก่อนนะครับนั่นคือนี่ผม เครื่องบินรบนะครับ โอ้กระทืบนะครับผมนี่ก็จะสภาพก็จะประมาณนี้นะครับนี่โคตรเท่เลยนะครับผม เครื่องบินรบของญี่ปุ่นนั่นเองนะครับนี่ let's go นะครับกดไปเลยนี่เราเราก็จะนั่งในเครื่องบินนะครับ นี่ขึ้นมาแล้วนะครับผม Godzilla อ๋อมองไม่เห็น Godzilla ว่ะโอเคลงอีกลงอีกโอเคยิงกดยิงกดนี้ครับผมนี่กดยิง นี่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 แล้วอันนี้กดเอ่อออกจากโดดร่มมาอือ เอา Godzilla Godzilla ตีเครื่องบินผมนะเรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมไอ้เหี้ยนี่ก็จะวันนี้นะผมโอ้โหโคตรเท่เลยเอา Godzilla อยู่ไหนวะ บินมาสูงเกินนะครับลงก่อน โอ้โหเอ้ย Godzilla พ่นลำแสงนะเมื่อกี้ ชี้ผมลืมดูอ่ะท่านผู้ชม เมื่อไหร่จะปล่อยลำแสงเนี่ยผมผมอยากดูนะเนี่ย มา spawn spawn รถถังเยอะๆนะเขาจะได้ปล่อยลำแสงนะครับผม สู้ๆรถถังสู้ๆโอ้โห Godzilla จะตายแล้วเฮ้ย เฮ้ย มันปล่อยเล่นปล่อยเล่นท่านผู้ชมปล่อยเล่น โคตรเท่เลยท่านผู้ชมโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เป็นไงบ้างผมไอ้รอนไอ้รอนนี้ก็สนุกไหมครับผมส่วนตัวผมก็สนุกนะสนุกคนเดียวนะท่านผู้ชม <laughs> หยอกนะครับผมก็ถ้าใครชอบ addon นี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการหา addon ดีๆเจ๋งๆแล้วก็ล่าสุดมาฝากวันนี้ผมก็สวัสดีผมก็ขอลาไปก่อนนะผม bye ไปแล้ว เอาเครื่องบินตาย รถถังตายนะท่านผู้ชมเมื่อกี้